เฮา
นี่
ให้อยู่ที่พุ่นพอยันนอนมาหลาย
ก็ได้ มันอยู่นี่ก่อนเนาะผมรองเท้านี่เฮาเพิ่นให้มาจำกัด
วิถีชีวิตลาวชนบทเผ่าบรู
ใช่ใช่มีคนไหนบ้าง
พวกเฮากำลังแจกรองเท้าให้กับเด็กน้อย
เขาฝาก
แต่ว่ารองเท้าน่ะมันบ่พอกัน
ครับ
เอาไว้รอบหน้า
ช่องน้องเกอร์เพิ่นฝากมาเนาะครับเนาะ
เฮาบ่ฮู้ว่าเด็กน้อยนั้นทั้งหมดนั้นมีจักคน
ก็ ลองเบิ่งได้บ่ ครับให้เด็กๆได้ใส่เนาะครับนอนเพื่อนเนาะรองเท้าก็มีบ่หลายครับ ชมเบิ่งเลยได้บ่
โอ้เรือไม่เจีย
เออครับรองเท้า ครับให้เด็กหน่อยได้ใส่เนาะครับกับมีบ่หลายครับเพื่อนหาจะสิว่ากันใหม่เนาะ เพื่อนหาจะเอามาใหม่ครับเพื่อนครับ มันมีบ่หลายเนาะครับเนาะ ให้สำหรับคนที่ บ่มีไฟรายได้ครับ นะครับ นี่ครับยายแล้วมากรอกน้ำนี่ใส่เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยยังกำลังได้3กระตุกครับนี่ เพราะว่ามันไหลสาเนาะ น้ำกินเขาก็ต้องเอาอยู่ในนี้เพราะว่า ถ้าจะกินอยู่ใกล้ๆบ้านนั่นน้ำมันย่านบ่สะอาดเพราะว่า มันมีต้นยูคาเพิ่นมาปลูกต้นยูคาต้นวิกไม้วิกเนาะ
เออแม่นละ
ไม้วิกก็เลย ย้ายมาเอาอยู่นี่อยู่นี่ก็กินได้เบิดปี
หมดปี
แต่ว่ายามฝนนี่เฮาก็ บ่พากินเพราะว่าน้ำมันแห้งมันขุ่นเนาะ
เออ
แต่คือยามจังซี่นี่ก็น้ำใสสะอาดดีเนาะ
เออ
ครับน้ำใสๆครับ ไหลลงมาจากภูเขา นั่งเบิ่งแล้วกรอกน้ำนี่3กระปุกนี่ กับ10-20 นาทีแหละเกือบครึ่งชั่วโมงเลย <laughs> เพื่อสิได้เนาะโอ้ยเนาะ นะเพื่อสิได้น้ำเมื่อกิน นี่ครับเด็กหน่อยครับเด็กหน่อยน้ำมาหรือน้ำครับเด็กหน่อย เด็กหน่อยกับมาซอยย่าย มาซอยคือมาเป็นกำลังใจเนาะมาเป็นกำลังใจให้ย่ายเนาะย่ายหามน้ำ ครับ <laughs> คุยกันโมโหเรื่องนะครับกับเด็กหน่อยคุยกันโมโหเรื่องเลย
มันฮู้มันจะเว้านะ
เนี่ยมันหูมันเว้าน้ำเข้าหน่อยหน่อยเนาะ
เออคันมันฮู้มันเว้านะ แม่บ่นำทางซื่อ
แม่ บางทีมันถามเฮาก็ มันถามแบบเป็นภาษาบลูเฮากับบ่รู้เรื่องด้วยกันเนาะ ไม่งือกง้อยเอาอย่างเดียว
เออ
โอ้
นี่ชำเนไปอยู่แต่น้อยนี่ชำเนอยู่บ้านเจ้านั่นเมื่อบ้านเนี่ยบ่ฮู้เลยผมละทงนั่น
บ่ฮู้เลยแล้ว
เออ
บ่จักเลยแหละ
บ่จัก
แม่น ไปอยู่นี่น้อยๆเว้าก็เว้าภาษาเฮาเลยแหละ
เออแม่นละ
ภาษาลาว เลยแหละ มาคุยลาวเทิงก็คุยบ่ได้เลยแหล้วเนาะบ่จักเนาะ
เออ <laughs> หลายคนแล้วได้
อืม
เมื่อบ้านเมื่อเยี่ยมยามพ่อแม่มาบ่ฮู้ความพ่อแม่ได้
อืม
หลายคนแล้วไปแต่ฉันนี่แหละ
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
เออ
ไปอยู่นำลุงนำป้าต่างเมืองต่างแขวงจังซี่ก็เว้ากันบ่ได้
กันบ่ได้ <laughs>
น้ำกินแบบบ้านๆ
มีแต่ตักน้ำนี่กินนั่นแหละแต่ล้างหน้าล้างตาบ่ได้
อืม
ล้างบ่ได้โอ้ย
อันนี้น้ำกินอย่างเดียว
อืม
ล้างหน้าล้างตาก็อาบอยู่ในห้วยข้าง
เออ
ๆบ้านเนาะมีน้ำห้วยเนาะ
อืมนี่ แต่กี้นี่โอ้ยสะอาดเด้อน้ำ
น้ำในห้วยนี่ที่สะอาดเนาะ
เออ
แต่เดี๋ยวนี้มันมีต้นไม้วิกกะ
เออ
ย่านปุ๋ยย่านสารเคมีเนาะ
เออ
เดี๋ยวนี้เราก็มากรอกเอาอยู่นี่เพื่อนกรอกเอาน้ำอยู่นี่ ก็ย่างกลับบ้านก็ใกล้เติบเนาะใช้เวลา <laughs> ใกล้เติบย่างเลาะภูเขามา โอ้อันนี้น้ำสร้างลงมานี้เนาะทิศตัวนี้เนาะเป็นเฮ็ดเป็นทางลงมาฮอดนี่ ฮอดหม้องหาน้ำกินอยู่นี่
สุดนี่ ได้บ่นี่
ยายกำลังสิแบกน้ำเมือ ใกล้เติบ
ละก็ละ เกลือในเอ้ยตามอันเนอะปุปุ
โอ้ยน้ำกิน อ่ะเขาจะถือซอย นี่ ถือซอยทางหนึ่ง
เออ ยุย
นะครับนักเติบเนาะโอ้ย
เออนัก ฟ้าขนาดเลยฟ้า เนาะเออ
<laughs>
อ้าวทำไมฉันก็
จะมากินน้ำบ่ ครับ
ถนนจากหมู่บ้าน
ทางก็ลำบากเนาะ
มาเอาน้ำไปกิน
เบิ่งทางก็
ก็ลำบากหลายหลาย
ส่ำว่าหน้าผาก็ว่าได้เนาะ ทางก็ลำบาก
หน้าฝนยิ่งลำบากหลายกว่านี้อีก
ยามฝนก็ย่างบ่ได้มันสิล่มเนาะ ครับ ลำบากคือกัน นี่ครับ เอาย่างก่อน ไปย่างก่อนเลย นะครับ เด็กหน่อยร้องเพลงครับร้องเพลงเมื่อ เด็กหน่อยร้องเพลง
ถ่ายคลิปเลยฮะ ยาวด้วยยาว
นี่ครับทุกคน บรรยากาศแบบบ้านๆ เลยเพื่อน ออกมาแล้ว ออกมานี่ก็ทางครับ ทางไปบ้านคูน ทางนี้ ทางไปบ้านปรื้นครับ แล้วก็ออกไปในเมืองฝั่งหนึ่งได้ครับเพื่อนครับ เป็นทางเข้าหมู่บ้านครับ บรรยากาศดีหลาย อากาศหนาวหนาว มาตามหาลูกบ่ <laughs> ลูกไปไสเนาะ แล้วหั่นเนาะ มีลูกเจ็ดคนเด้เนาะเจ้า แม่นบ่ เจ้าฟังเฮาได้อยู่เนาะ เป็นบางคำบ่ คือได้เบิดอยู่
เจ็ดคน
เจ็ดคนเนาะ แต่ลาวเว้า ลาวฟังเฮาบ่ค่อยเข้าใจ เจ้ายังฟังเฮาได้อยู่เนาะ เจ้าอยู่ทางนอกแม่นบ่ เลยฟังเฮาได้แม่นบ่
อยู่ทางนอกนี่ก็แม่ฮ้างนั่นแหละ
โอ้
แม่ฮ้างผัวปะ มันเลี้ยงลูกเจ็ดคน
เก่ง เก่งเนาะ เก่งอีหลีเนาะ นี่ครับ ลาวผัวปะลาวเลี้ยงลูกเจ็ดคนเนาะ ถือว่าเก่งเลยแหละ
พวกคนลาวในปะนี่ ผัวได้เลี้ยงลูก
โอ้
ในก็ผัวบ่ได้เลี้ยง
โอ้ ปะกับปะซื่อๆ ให้เฮาเลี้ยงเองเลย
เออ เลี้ยงเองเลย
โอ้ ก็แฮงลำบากตื่มเนาะ เว้ากันตรงๆ เนาะ ก็แฮงลำบากตื่มไปอีกเนาะ เอาพี่ เอาไปไหนพี่
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
แล้วผมไปเอา
ขอบคุณหลาย
เข้าข้างบัวเลยพี่ ข้างบัวฝั่งซ้าย เหรอ ออกกำลังกายเหรอพี่ เอาก็ตำข้าว ไม่ได้มีตำข้าวเหรอพี่ ครับ อากาศหนาวๆ ครับเพื่อนๆ ย่างตาม